มาอยู่อารมณ์เขาคือ
นี่พี่น้อง
ให้เป็นแน่อันสมัยตะกี้เขาอยู่กับยายแมันบ่
โอ้ยพี่เอ้ยกินเบิดหลายอย่างแล้วพาพี่น้องเมืองทองฟ้าคือเป็นตาย้านเท่
เดี๋ยวซื้อมาให้เด้อ ตาเป็นสีเหลืองแบบนี้แบบอาทิตย์ให้กินอ่ะ
โอ้ยสีเหลือง
แม่น
สมัยตะกี้เขาอยู่กับยายมาอยู่กับผู้เฒ่าแมันบ่แล้วเราสิมักด่าเขาแล้วเขาลูกไห้เขาไปอยู่
เออแม่
<laughs> โยแล้วถ้าเขาสิเรียกกันโยโยโยแล้วก็สิพากันตา
เออ ผู้เฒ่าสิมักว่าจั่งซั้นล่ะ
แล้วก็สิหาของกันขายเขาแล้ว
คือแบบบอกสอนเราก็สิว่าโย่
เออ
เออ
แล้วก็โยโยแล้วก็สิเอาปากกับตาปากใส่
ตอนนี้พากันกำลังสิเดินทางพี่น้องมากินข้าวอยู่ ปั๊มน้ำมันปตท.ช่วยข้าวช่วยน้ำแล้วก็สิเดินทางต่อไป อำเภอสำโรงทาบบ่เฮาเล่นมื้อนี้อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับงานที่3อีก3งานสุดท้ายแล้วพี่น้อง แล้วเหลือ3งานสุดท้ายแม่นวันที่10แล้วก็วันที่12อยู่
บัตร
อุดรแล้วก็วันที่15ปิดฤดูกาลครับ
ดอน แต่ว่า เห็ดสร้าง
ปูสาดที่พี่น้องเอาสาดมาปูนั่งกัน
น่าซื้อ
หน้าเซเว่น นี่ พากันโซยข้าวโซยน้ำกิน มันก็เหลือแต่ยำ มันสิเดินทาง
แซ่บหลายก็เลยเหลือ
จั่งใดก็กินอิ่มแล้วก็นอนแล้วบัดนี้คุณพ่อแล้วก็ยืนท่ามันใจเย็นคือหยังเด้อคุณพ่อ
อุ๊ยไม่บอกค่ะบีซื้อกาแฟมาให้พ่อแล้ว
แล้วก็ว่าเรากินแล้วเรากินแล้วเด้บางนึงน่ะ
เดี๋ยว
แซ่บบ่พี่
อร่อยมากอร่อยมากพี่น้อง
เป็นจั่งใดหลังจากที่ ได้ไปเยี่ยมชมไปบุก หลังเวทีลิเกมีความรู้สึกจั่งใดแตกต่างกับหมอลำเราบ่
ก็อยู่กันยังคือกันได้ล่ะ
ฮะ
แต่ว่าเขาจะอัน
แต่เขาเจ้านั่งแบบที่กันแบบ เวลาเขาเจ้าเลียนขากันแหมแสดงแหมเลียนอ้อมแหมเห็นบ่หม้องที่เราย่างตรงกลาง
เห็นแต่ใน TikTok เนี่ยนะอันยับตอนเขาจะเรียนนะเขาจะเรียนบางครั้งเนี่ยนะอันหลังๆนะ
เห็นบ่ เห็นบ่ แม่น นั่นล่ะ
ว่าเป็นวงนี่บ่ดัง
ดัง ศรรามน้ำเพชรนี่ดัง
ฮะ
ดอกไม้ไม่เหงื่อค่ะ
อันนี้
บ่พูดถึงว่าจอก
อันนั้นกระดังอารู้อันนั้นเขาอันนี้อยู่แล้ว
อันนี้คือหมายถึงว่าเว้าให้ฟังคณะที่ดังๆที่รู้วลตจั่งซี้
มาจะกล่าวบทใบ
มาจากอาเบิดบ่
ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบลึกซึ้ง กับเธอ
เอ
วันวันได้แต่ละเมอ
อ
โอ้ยนางเอกก็บ่เกี่ยวบ่หยังแน่เนาะก็บ่มีการเขินกันหยังเนี่ย
เออ เออ
ได้เอาไหมเอาไป
มาจะโอ้ยโอ้ยคือลิง
โอ้
เนี่ย เป็นพระเอกเศร้าบอกหักเลย
โอ้ ไม่ได้อย่างเลย ว่ามันหามัดที่สนุก
เฮ็ดอะไรก็ไม่
มาจะก้าวบทไป
อายเฮ็ดถ้าอายก็ดู
อายสิตัวเขาก็อายอายเออนั่นล่ะอายอิหยังอาย รับบท
เคยเรียนนาฏศิลป์บ่นี่ เออ
เคยเรียนอยู่แต่บ่เคยเข้า
โอ้
นั่นเรียกว่าสิลดความอ้วน
กินเขาไปสามถ้วย
ผู้จัดการ
โหลดอยู่ตอนหลับ
งึดคือกันล่ะ
ตอนหลับพอโหลดอยู่
แล้วหลับรถอยู่
ว่าแต่สิลดสิลด เบิ่งพุ่นแม่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวก็ต้องตีวอลเล่ค่ะ
สิกินโพดกินเหลีย
เอาเขาเป็นเทรนเนอร์เขาก็ต้องกล้ามปูเป็นธรรมดา
เป็นจั่งใด หลังจากที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมไปบุก หลังฮ้าน
รู้สึกแบบ
เวทีลิเก
ชื่นชอบค่ะ
รู้สึกอยากได้ผัวลิเกค่ะ
เนอ
ชื่นชอบ บาวลิเก
ได้มาจากก่อนบ่
<laughs> รู้สึก
ได้มาจากก่อนบ่
ชอบผู้บ่าวลิเก
บอ ได้
ลองเบิ่งลองดูมานะลองสอนลอง
มาจะกล่าวบทใบ
เออ
มาจะกล่าวบทไป
ถึงชายคนหนึ่ง
ถึงชายคนหนึ่ง
ที่คิดถึงแบบลึกซึ้งกับเธอ
ที่คิดถึง
ที่คิดถึงแบบลึกซึ้ง
ที่คิดถึงแบบลึกซึ้งกับเธอ
กับเธอ วันวัน วันวันได้แต่ ละเมอ
วันวันได้แต่ละเมอ
บ่ได้ละเมอบ่ได้แต่ว่าละเมอของมานาร้องน่ะม่วนแล้วก็สำเนียงลิเกเลย
มันน่าลองลองไหลอยู่เดี๋ยวสำเนียงดีเกอยู่เดี๋ยว
ลิเกลิเกเป๊ะเลยเอาไหมเอาละเมอน่ะ
สำเนียงลองแหล่ได้บ่
เสร็จ
คือเลยลิเกเป๊ะเลย
ลองแหล่ได้อยู่บ่ ถ้าลองแหล่ได้ก็ลองลิเกได้เด้เพราะสำเนียงคล้ายๆอยู่
เพลงเนี่ยเธอร้องเพลงอันนั้นได้บ่ลูก สิกะเนี่ยอิหยังก็
โอนากาสิกาขอสั่ง
สีกาเออ
น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป
เอาโทษนั่น
ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรแน่ มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เอ๋ย
มีคนได้มีคนลองบ่ได้เลย
บ้าเต่าลูกคอนี่คักอีหลีโอ้โห
ได้บ่มึงเนี่ยเอาก็อึมก็อึมเนี่ยลองเบิ่งดูลูก
เออ เออ เด็กเด็ก เด็ก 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 บางคนเขาเฮ็ดจังซี่เด้
หมาน้อยเอ้ย
ใบปอเฮ็ดจังซี่ล่ะ
จั่งใด
ดีเด็กสิล่ะ
ลองเบิ่งดูบ่ได้อยู่เด้อ ลองว่าเฮ็ดดีๆได้บ่
ป๊าบนั่งทับอันนี้สะโพกละแสบ
กึหึมกึหึมไหมดู
มาจะกล่าวบทใบ ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบลึกซึ้ง กับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ ยิ่งอีก
กินน้ำไหลเลยปวด
เฝ้าคิดถึง
คือก็นอนส่วนประเด็นตัว
สุดซึ้ง
อยากนอน
ไป
เปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อล้างได้
แต่มัน
ขออนุญาตขึ้นรถนอนก่อนนะ
บ่
ไม่ไหวแล้ว
บ่มุมร้อยเปื้อนที่ใจดอก ลองเกิน
ลาภาพดำดำลาภาพ ดำดำบอก มันติดผ้า ก็ยังมีปัญญา
ภาพดำด
ลาคาบดำดำมันติดผ้า ก็ยังมีปัญญาซักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู หูว่าผิดยัง ลบใด หาแนว กัน
หาแนวที่ลบรอย
หาแนวที่
ลบรอย
ลบรอย
เอ้นี่มักมองนี่
ยังอีก
ใจแปดเปื้อน
ใจแปลกเปื้อนบ่น้อย
ในอดีต
ในอดีต
มันลงฟัน
มันลงฟัน
หาอย่างดี มาลบ
หาอย่างดี มาลบ จังสิลืม
หนอความ
หนอความ คำ
มันเกินขึ้นต้นว่าไดก็ว่า
ละภาพดำดำ
บ่แม่นจังหวะก่อนเตยมันช่วงเตยมัน
หาอย่างดี มาลบ จังสิลืมหนอความ
เรื่องประแกะเพลงนี้รักผมไปได้ไหม
อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้า อันนี้มันเป็นล็อก เอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วัน แล้วเปิ้นที่ใจขึ้นต้นมาจังได๋พี่น้อง
พอจะลงลงแต่อยากเอาหัวใจใส่
บ๊ายบาย
เอาหัวใจใส่กล่องสีชมพูผูกลิบบินสวยหรู
เอา
เอ้ย
นะ
เดี๋ยวกูสิพาไปตัดผมอยู่ดอก ผมยาวแล้ว
ตัดผมพัน
ไปตัดบ้านพุ่นติ ไปเฮาเดินทางต่อเก็บอาสาดเอาหยัง พร้อมเดินทางไปกันต่อ เจอกันอยู่ที่ สุรินทร์ สุดท้ายแล้วดิพี่น้องมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วสิได้ขี่รถตู้แล้ว หมดสัญญากับคุณพ่อแล้วรถตู้วันสุดท้ายแล้ว พี่น้องก็สิเดินทางต่อแล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ